กรรมฐานนี้พิจารณาตัวเองนะ พิจารณาตั้งแต่ปลายผมถึงปลายเท้า ผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเส้นเอ็นโครงร่างข้อดูก หัวใจปอดตับไส้น้อยไส้ใหญ่อาหารเก่าใหม่น้ำเลือดน้ำเหลือง น้ำดีน้ำเสลดน้ำลายน้ำมันสมอง ของเราทั้งนั้นเลย เอามาเจียวกินได้ไหม นะ น้ำมันสมองมาเจียวกินได้ไหม ตับเอามาตะเอามา มามาต้มกินได้ไหม ไส้มากินได้ไหม เครื่องในมากินได้ไหม แต่ทำไมงัวควายกินหมดล่ะ แสดงว่างัวควายมันดีคนไหม เราพิเศษกับสัตว์นะ เราคิดว่าเราเก่งดีกับสัตว์ แต่ว่า สัตว์นั้นดีกับเราตอนตาย ใช่ไหม ตอนตายโยมไปหากินสัตว์ใช่ไหม <laughs> เรานี่ร้ายนะ กูกินหมดเลยนะ เรียกไม่รู้กูกินหมดแหละ แต่ไม่หากินคน นั่งสมาธิมันต้อง ไม่บังคับจิตตัวเอง ต้องใช้ปัญญาใช้สติสมาธิ คอยดูอารมณ์ ความคิดมันจะโคจรไปสู่อดีต สามวันนี่มันยังไม่ได้อะไรแล้วมันยังดิ้นพลาดพลาดอยู่จิตเนี่ย นอกจากคนที่ค่อยๆประคองจิตเอออย่าไปคิดมันเลยคิดก็แค่นั้น ลงไปวางเถอะคิดไปก็ทุกข์เปล่า หัวใจเรามีดวงเดียวคิดมากทำไม คิดมากก็ ทุกข์เปล่า คิดจนปวดหัว เหมือนเราเราโกรธใครสักคนคิดอยู่นั่นเอง รักใครสักคนก็คิดอยู่นั่นเองใช่ไหม อยากได้อะไรสักอย่างก็คิดอยู่นั่นเอง ที่สุดแล้วก็ ทุกข์ที่คิด พระเจ้าบอกว่า ทุกข์อะไรไม่เกินความคิด คนที่กินยาตายฆ่าตัวตายผิดหวังก็เพราะคิดไม่จบ ปัญหานี้แก้จิตอย่างเดียว แก้จิตได้แล้วคนจะเป็นสุข ที่เรามาบวชธุดงค์กรรมฐานเนี่ยเรารู้ว่าเราแก้จิตตัวเองได้ เรารู้เราเป็นฆราวาสเราแก้ไม่ได้ เรามันจริงไปหมดเลย จริงมันอยู่ที่ไม่จริงอ่ะ ใช่ไหม จริงพ่อแม่เราก็โกรธพี่น้องเราก็โกรธ ซึ่งไร้สาระ แล้วก็เลยว่า มีวิธีทางเดียวที่จะทำให้เรามีความสุขได้ คือรักตัวเอง มาฝึกกรรมฐาน กินก็จะได้เป็นสุขนั่งจะได้เป็นสุขนอนจะได้เป็นสุข คิดนึกจะได้ ไปวางเรื่องวุ่นวายได้ใจคนเราเหมือนลิงนะ รู้จักลิงไหม เหมือนไหมเรานั่งกรรมฐานเหมือนลิงไหม คล้ายลิงแล้วเหมือนลิงหรือยิ่งกว่าลิง วันแรกเป็นไง เออไม่ได้เลยเลยโอ้โห นี่นะยังดีนะถ้ามานั่งตอนแก่คงจะคงจะไปไม่ไหวแน่ เพราะสนิมมันเกลอะ ขนาดน้องสาวสนิมมันเยอะเนาะ ขัดทับตายเลย ใจคนเนี่ย ที่พระพุทธเจ้าว่า กิเลสคนหนายิ่งกับแผ่นดิน เห็นไหม หนายิ่งกับแผ่นดิน มันหนาจริงๆนะเวลาเราไม่เชื่ออะไรเนี่ย เราหลงอะไรเงี้ยเรารักอะไรเงี้ยทำอะไรเนี่ยมันมัน มันซับซ้อนมากเลยจิต ทั้งนี้ร่างกายเราเนี่ยของพ่อแม่ให้มาไม่ใช่ของเราเลยนะ คนที่รักเรามากคือแม่เรา แต่แม่ก็ไม่มีสิทธิ์ในตัวเรา เพราะเราคิดว่าเป็นของเรา พ่อก็ไม่มีสิทธิ์คนสมัยนี้อกตัญญูเยอะ เพราะหลงผิดหลงว่าของตัวเอง แต่ที่จริงเราของพ่อแม่ให้มา ทั้งหมดเลยในตัวเราในตั้งหัวยันเท้า ขี้เยี่ยวผมเล็บฟันหนังในของแม่ให้งั้นแล้วกลับคืนไปไหน คืนไปไหน ที่สุดไปไหนไปทิ้งไว้ที่ไหนร่างกายนี้ ฮะ ที่วัดนี่คนนี้ตอบดินถูกแล้ว เพราะทุกวันเป็นดินอยู่แล้วนี่ดินเดินได้ โยมลองถูตัวเองดิเหม็นไหม เหม็นไหม เป็นเด็กๆตมาเคยถูกันบอกว่ามันเหมือนขี้ไก่ก็ถูกัน <laughs> เดี๋ยว เด็กๆไหมเฮ้ยคนนี้ทำจากขี้ไก่วะแล้วก็ถูกันใหญ่เหม็นขี้ไก่ทุกคนเลย <laughs> เราก็เชื่อนะ ว่าคนทำมันจากขี้ไก่พอถูทุกเหม็น ตามภาษาเด็กนะ พอมาปฏิบัติดูว่ามาจากพ่อแม่พ่อแม่ก็เอามาจากดินน้ำไฟลม วิเศษไหมโยมต้องอาบน้ำทุกวันไหม อาบทำไมอ่ะ อาบทำไม ก็ถ้าดีจะอาบทำไมอ่ะอาบดีออกมาทำไม แสดงอาบของไม่ดีออกใช่ไหม รูปหน้าทำไม ตื่นมารูปหน้าทำไม อ๋อนั่นดิ ต้องรูปหน้าทุกวันแสดงว่าหน้าขี้ทั้งขี้เต็มหน้าทุกวัน แคะหูทำไม แคะฟันทำไม แคะจมูกทำไม แคะคิดแคะตาทำไม อาบน้ำทำไม ไม่ว่าดีไงไปประกวดนางงามประกวดขี้กันเลย ประกวดชายงามประกวดขี้กันเลย อาตมาดูว่ามันตลกในโลกนี้เนาะ มันประกวดขี้กัน มันน่าจะประกวดใครทำดีเออใครทำดีใครเป็นคนมีศีลมีธรรมใครเป็นคนไม่ทะเลาะกันไม่ด่ากันไม่พูดจามันน่าประกวดจิตใจมากกว่านะ ไอ้ที่เราเก็บไว้ในท้องเยอะกว่าข้างนอกนี่นะ เยอะกว่าไหม โอ้โหตดมาทีเหม็นเลย แล้วบอกนางงามได้ไงนางตด บางคนไม่แปรงฟันเนี่ยเหม็นเลยพูดไปเนี่ยข้างในเน่าแล้วอ่ะ ลองคนสูบบุหรี่กินเหล้าดิเหม็นไหม อืม กินปลาร้าไม่ล้างปากเหม็นใหญ่เลย ฝรั่งบอก <laughs> อยู่ไปล้างปากก่อนนะ พวกเราหลงไหม ยังพอพูดความจริงแล้วโกรธไหมเนี่ย ฟังขึ้นไหม ใครไม่อยากฟังบ้าง เออแสดงว่าอยากฟังต้องคุยต่อ ต้องเข้าใจนะ ความจริงมีแค่นี้เองพุทธเจ้า แสดงนะธรรมจักรแสดงเรื่องนี้ ธรรมจักรอาทิตย์นะแสดงเรื่องอาทิตย์แสดงเรื่องความคิด เรื่องความคิด ความคิดมันร้อน แต่ธรรมจักรแสดงเรื่องกายเป็นของเหมือนงัวเหมือนควาย ธรรมจักรเนี่ยแสดงเรื่องลอกเนื้อออกไป ลอกหนังออกไปเอากระดูกออกไปเอาตับไตไส้พุงแล้วให้ปัญจวัคคีย์พิจารณาว่าเนี่ยมัน เหมือนสัตว์เลยเหมือนควายเหมือนงัวเลย แล้วก็ทิ้งไว้หนึ่งวันสองวันก็เน่ามดหนอนชัยกินอีแร้งนก อีแร้ง นกตะกุม อีกา หมูหมา สุนัขมาแย่งดึง เนื้อหนังกระดูกไส้พุงกระจัดกระจายไม่เป็นร่างคนเลย ว่าให้พิปัญจวัคคีย์คิดอย่างนี้เพราะสมัยก่อนไม่มีประชา ประชาพีดิบ ปัญจวัคคีย์ก็เห็นกายตัวเองเป็นอย่างนั้นก็สำเร็จโสดาบันเลย ไม่ได้ไปพิจารณาสว่างเป็นดวงแก้วกลมใสกันหรอก นะพิจารณาเห็นกายตัวเองไม่มีอะไรเลย เป็นธาตุสี่ดินนั้นแล้วก็สำเร็จ เห็นตามความจริง แล้วจิตจึงจะสว่างจึงจะว่างจึงสงบจึงจะผ่องใสเบิกบานเมื่อเห็นความจริง ราคะโทสะก็หมดไปนี่คำสอนพระเจ้า แต่พวกที่มีฌานญาณสูงพระองค์ก็สอนเลยปัญจวัคคีย์ สามพันพันคนนั้นพระองค์ก็สอน จักขุตาเป็นของร้อน หูเป็นของร้อนจมูกเป็นของร้อนลิ้นเป็นของร้อน กายภาษาเป็นของร้อนใจเป็นของร้อน โทความโกรธเป็นของร้อน โทสักขิโมหักขิราคะขิราคะเป็นของร้อนร้อนไหมโยม พอคิดถึงใครร้อนไหม พอเขาคิดเขาจะนอกใจร้อนไหม โอ้กูฆ่ามึงเลย กูน้ำกรดสาดหน้ามึงเลยนะร้อนไหม ทำผิดเลย นี่ร้อนเหมือนไฟมาเผา ไฟเผายังทนได้นะ ความรักนี่ทนไม่ได้ อืมพระพุทธเจ้าแสดงนี้ความรักเป็นของร้อนความโกรธเป็นของร้อนไหม เวลาทะเลาะกันตีกันร้อนไหม อืมเวลาโลภเห็นอยากได้อะไรไปขโมยเขาร้อนไหม อืม ความหลงเป็นของร้อนไหม ขอให้ถูกหวยสักงวดเถอะ กูจะได้หมดหนี้หมดสินได้ที <laughs> มันโง่มากไหม เออแต่แทงมันก็ไม่ถูกสักที ไป งมงาย ไปหาเจ้าขาทรงคอยดูเป็นยังไงข้างหน้าคตเจ้าก็หลอกต่อไปอีกเราก็เชื่อเจ้าไปอีกไม่เชื่อกรรมทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วถ้าเชื่อตรงนี้จะรู้ว่าเรามีแค่ไหนก็มีบุญแค่นั้น จะได้ดีแค่นั้น ถ้าเรามีบุญก็ได้แค่มีบุญ เรามีบาปก็ได้แค่มีบาป สุขทุกข์ได้แค่นั้นเอง จะข้ามขั้นตอนไปไม่ได้ใจของเรา สำรวจใจตัวเองแล้วก็รู้ว่าเราเกิดมามีบุญแค่ไหนก็จะได้แค่นั้น แต่ต้องทำบุญต่อไป แล้วจึงจะได้สิ่งที่ดี ให้ทานมากขึ้นรักษาศีลมากขึ้นเจริญภาวนามากขึ้น พูดจากับคนดีๆมากขึ้น อย่าไปพูดจำใครอย่าไปด่าใครอย่าไปทะเลาะกับใครพยายามผูกมิตรให้มากขึ้นทุกคนในโลกนี้เป็นมิตรเราหมด แล้วก็จึงจะดีเราอยู่ที่ทำงานทะเลาะกันบ่อยใช่ไหม ทะเลาะไหม โกหกหรือเปล่า จริงเหรอ ไม่เชื่อมั้ง ไม่ทะเลาะกันได้ไงอยู่ตั้งเยอะ ถึงคู่ทะเลาะไม่มา เขาให้คนงานตั้งเป็น <laughs> จะได้ไม่มานี่ซีกันหมด เออเดี๋ยวรุ่นหน้าจะถามว่าทะเลาะใครเปล่ารุ่นก่อนทะเลาะเปล่า แต่ดีไม่ทะเลาะกันนะถือว่าเราเป็นคนดี ไม่เบียดเบียนตัวเองและคนอื่น เพราะการพูดจาหยาบคายไม่เป็นมงคลกับชีวิตตัวเอง การพูดจาเสียดสีคนอื่นเสียหายก็ไม่เป็นมงคลต่อชีวิตตัวเอง การดูถูกคนอื่นก็ไม่เป็นมงคลต่อชีวิตตัวเอง การคิดร้ายต่อคนอื่นก็ไม่เป็นมงคลต่อตัวเอง ก็ไม่เป็นมงคลก็แสดงว่า ไม่มี คุณธรรมที่คุ้มครองเรา